การตอนเจ็ดตำนานอลังการโจ มึงอะว่าโอ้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 อลังการ อันเดียวเต่าจานอลังการโต อันนี้โอ้ยอย่ามาเดี๋ยวมาน้องเออน้องเมียอลังการดู เดินลงมาอู้กันนี่มาพบเมียกลางตั้ง เมียบอกเว้นว่าไม่ไปเลย ร้อยไหมกว่าร้อยตอนนี้ คนโลกอะไรมั่งเนี่ยใจอะโบเบายาว กูตอบเรือกูจะรู้นี่ อันเออกูอยู่กับน้องเมียอ๋อ เมียเตี้ยการตู้รอยลวกกูจะปักเตี้ยแล้วร้อยครันมึงอ่ะ อันนี้อันนี้เตี๋ยวเบลอพนันได้กับน้องเมียได้จริง เนี่ยมึงไอ้ดวงเบลออยู่ปะเนี่ย เอออย่าจีบเดินหน้าอย่าแม่เครียดกูกว่าป้าคนเราตาล่อล่อจีบยิ่งมาปลื้มมานะแต่คนหญิงไม่ล่อคนโรโรไปจีบยิ่งนี่กูเครียด กูไม่เกี่ยวกับป้าเกิดจากนี้กูไม่ต้องการจะล่อเลยใช่โบล่อล่อกูไม่ชอบใช่คนล่อเสมือนเปรียบเสมือนกี้อะไรก็คนล่อตาเปรียบมันดีมันกี้คนล่อเปรียบมันกี้เปลือเว้นมาไหนนั่ง เวลาปลายเอกลบมาพบแม่โอ้ยไม่เห็นจะนานหล่อขึ้นเป็นกองเลย ไม่รู้กองไปอย่างกี้ได้ต่อบ้ากัน แค่กูกันเปลี่ยนกูล่อเป็นกองไม่มา ล่อขี้แตงแมวเลยกูจริงไอ้กว่าป้ามึง วนเหมือนเดิมเดิมเป็น เราตังยังไม่ถึงแสนและตำปลือละโตไม่ต้องกลัวของกูยังซ่องกูด อยู่ไหนละเด่นธนาคารเออกูดหนึ่งอยู่วัดกูดหนึ่งอยู่บนดิง เนี่ยไอ้ทำบุญนะต่อเดือนสิบเด กูจัดกูดผานเลยกับกูหยัดแม่ เล็กหลังกูดุก มานี่คนมาไอ้พี่โตนี้ อันมันคนที่แล้ว เล็กทำไมอยู่บ้านเรากูไอ้โตเป็นซื้อตีหนังเออไม้แก้พอได้หนังมั่งคุณมาบ้านยืนไม่ตีหนังเลยไปร้านกูนี่เจอไว้ตังไปสามพัน แล้วมาถึงบ้านใจสี่สิบใจยี่สิบเออตังเลือกหลักๆอย่ามาได้มาไม่ตีหนังได้ตีหนังพี่ได้ได้ป้าหน่าไม่นะ ไปเจอตีหนังมึงไปเอาปลือป้าหน่าไม่กูอยากมันโตกว่าตาแก้วโจกุยจุดตรงที่ แม่งโจกว่าตัวไม่ใจโจกุย เออแต่ตำปื้อกูมัวเม็ดเลยทีแหละคนกันบ้าบ้าอะไรกันเจอกูเลย บ้าเป็น จริงเรียนแมวล้วนคนทิ้งแล้วไปอยู่คนที่บ้านคนนู้นตีคุณไปเลยกันตักหมู่บ้านทิ้งแล้วชอย ป้าลูกป้าเมียแม่ยายน้องเมียนุ่นก็นั่นว่าเออปวดตามันไปทำรถกับไว้จุมพรไปตู้ไปมอรถตุกป้ามาหมดชอยป้ามาซัก กินวัดเด็กกลองป้าโต้เปิ้นป้าเมียมังป้าลูกมังก็เก็บจากป้ากันเยอะอยู่นั่นแหละป้ามาตักกว่าป้าตักหน้าบ้านกินเลย แกเป็นน้อยโตกูไม่เกี่ยวคุณได้ยินเขาลือ เขาก้าวดูคนทำนายแบบวันซ้ำปีดวงอาทิตย์ดับไปจากโลกไม่เก็บจากตากันเดี๋ยวจากฟ้ากันมาเนี่ยกูใจใจกับเลย ดวงอาทิตย์ดับไปกูจ้ากลัวกูเลยเดี๋ยวกราดบ้าบ้า จริงเกลียดกว่าป้า ไอ้โถนี่มันแปลกคนมันแปลกกว่าใจ มันแปลกเราจอบโบยิ่งมันไม่จอบไอ้โตแล้วกินได้ไปแต่เจ๊แต่